ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พรรคเพื่อไทยจัดเวทีปราศรัยใหญ่ในโค้งสุดท้ายที่ลานประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมกับแคมเปญเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์เชียงใหม่เปลี่ยนทันทีเพราะการปราศัยครั้งนี้เป็นช่วงเดียวกับที่ทักษิณชินวัตรออกมาสื่อสารผ่านช่องทางส่วนตัวว่าด้วยการเตรียมเดินทางกลับไทยช่วงเดือนกรกฎาคมนี้และพร้อมเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายสำหรับเวทีจัดกิจกรรมที่ประตูท่าแพครั้งนี้ก็เป็นอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกได้ร่วมปราศัยผ่านระบบออนไลน์โดยมีเศรษฐาทวีสินและณัฐวุฒิใสเกื้อรวมถึงผู้สมัครสสเชียงใหม่ของพรรคประจำการอยู่บนเวทีสำหรับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลายฝ่ายกำลังประเมินว่าเหตุใดพรรคเพื่อไทยจึงเลือกจังหวัดเชียงใหม่เป็นเวทีรองสุดท้ายก่อนการปราศัยใหญ่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมแต่จากเสียงสะท้อนที่ว่าเชียงใหม่แพ้ไม่ได้กำลังกลายเป็นโจทย์เลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่แกนนำพรรคเพื่อไทยกำลังมีเดิมพันต้องกำชัยชนะให้ได้ยกจังหวัดเหตุผลครั้งนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขสสที่มีมากถึง สิบ เขตเพียงอย่างเดียวแต่จังหวัดเชียงใหม่คือบ้านเกิดของสองอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณและยิ่งลักษณ์ชินวัตรและอาจนับรวมอดีตนายกอย่างสมชายวงศ์สวัสดิ์สามีของเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวของทักษิณนอกจากนี้นับแต่การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคการเมืองของทักษิณถือว่ามีชัยชนะในสนามเชียงใหม่แบบยกจังหวัดจะมีเพียงการเลือกตั้งสมัยที่แล้วที่เป็นพรรคอนาคตใหม่ในกระแสธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้ผลเลือกตั้งมาเป็นอันดับสองเกือบทุกเขตโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งก็มีชื่อจักรพลตั้งสุทธิธรรมอดีตสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยลงแข่งกับเพชรรัตน์ใหม่ชมพูจากพรรคก้าวไกลที่กำลังมีกระแสในพื้นที่เช่นกันสำหรับวลีเชียงใหม่แพ้ไม่ได้ในมิติทางการเมืองก็คงหนีไม่พ้นเดิมพันที่ทักษิณและตระกูลชินวัตรในฐานะบ้านใหญ่ต้องเดินหน้าครองใจคนล้านนาด้วยการเมืองเชิงนโยบายและระบบอุปถัมภ์ในระดับท้องถิ่นเพราะตำนานที่เลิศชินวัตรบิดาของทักษิณเคยทำไว้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นต้นแบบความสำเร็จของคนในตระกูลชินวัตรนับตั้งแต่เดินเข้าสู่การเมืองท้องถิ่นจนได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาจังหวัดเขตอำเภอสันกำแพงและเป็นประธานสภาจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก่อนจะเข้าสนามการเมืองภาพใหญ่จนประสบความสำเร็จเช่นกันจากนั้นก็เป็นช่วงที่ลูกหลานตระกูลชินวัตรทยอยเข้าสู่การเมืองสนามใหญ่จนถึงยุคของแพทองธารชินวัตรที่เคยเดินทางมาเปิดตัวในตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยที่เชียงใหม่เมื่อปลายปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า เพราะถือว่าเป็นบ้านเกิดของผู้เป็นพ่อ ทักษิณชินวัตร สำหรับสมรภูมิเลือกตั้งเชียงใหม่ปีนี้ก็เป็นฝั่งอุ๊งอิ๊งและแกนนำเพื่อไทยกำลังได้รับแรงกดดันจากผลการเลือกตั้งในเขตหนึ่ง อำเภอเมืองเชียงใหม่สมัยที่แล้ว จึงมีการเปลี่ยนตัวผู้สมัครโดยสลับจักรพลตั้งสุทธิธรรมจากเขตสามมาลงเขตหนึ่งแทน ที่สำคัญคู่แข่งอย่างเพชรรัตน์ใหม่ชมพูจากพรรคก้าวไกล ก็เป็นถึงลูกสาวไพรัตน์ใหม่ชมพู อดีตรองนายกอบจเชียงใหม่กลุ่มเชียงใหม่คุณธรรม ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นเพชรรัตน์ที่ลงพื้นที่อย่างหนัก ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับกระแสส้มรักพ่อ และจากกระแสมาแรงของพรรคก้าวไกลที่เกิดขึ้น ก็เป็นพรรคเพื่อไทยที่บอกตัวเองว่าการเลือกตั้งในเขตเมืองครั้งนี้จะประมาทไม่ได้ จึงมีการวางคิวจัดปราศัยใหญ่ที่ประตูท่าแพ เพื่อแสดงให้เห็นพลังของพรรคเพื่อไทย และคนตระกูลชินวัตร ดังนั้นการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้ จะไม่ใช่แค่การแข่งขันทางการเมืองทั้ง สิบ เขตเท่านั้น แต่หมายถึงเดิมพันใหญ่คนตระกูลชินวัตรที่แพ้ไม่ได้สถานเดียว